สวัสดีครับอยู่กับช่องเปิดเลนส่องพระครับวันนี้อยู่กับเหรียญมหามงคลรุ่น รวยเงินล้าน นะครับจากทีมงานผู้สร้างรวยพันล้านที่ระลึกอายุครบ 99 ปี นะฮะเป็นเหรียญนั่งพาน อีกหนึ่งรุ่นที่น่าจับตามองนะครับทุกคนจะรู้จักดีรุ่น รวยพันล้านมาแล้วเรารู้จักนั่งพานรวยเงินล้านนะครับเป็นเหรียญยอดนิยมอันดับต้นๆคือติด1ใน3เลยดีกว่านะครับสำหรับเหรียญนั่งพานของหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะฮะ อ่ะเรามาดูนี่ นะครับเป็นเนื้อเงินกล่องชมพูจะเป็นอะไรเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน นะฮะอันนี้คือผมแกะแล้วนะปกติจะเป็นซีลเดิมแบบนี้ นะฮะจะเป็นซีลเดิมแบบนี้เลย อันนี้เป็นเนื้อเงินกล่องฟ้านะครับเดี๋ยวจะมาดูว่ากล่องฟ้าเนี่ยเป็นอะไรผมมีอยู่4กล่อง ฝึบจะเป็นรายการจองนะครับจะเป็นเนื้อเงินรายการจอง นี่โอ้โหดูผิวด้านหลังครับ นะก่อนจะดูด้านหน้ามาดูผิวด้านหลังก่อน ผิวเงินขาวจั๊วะที่ทุกคนหลายคนชอบเลขโค้ด364นะครับ นี่เหรียญนั่งพานวัดห้วยด้วนนครสวรรค์นะฮะฉลองอายุ99ปีปี2563ยันพุทธซ้อนด้านหลัง นะครับนี่ อ่ะเรามาดูด้านหน้านะฮะ ฟึบ กล่องชมพูจะเป็นเนื้อเงินลงยาพื้นแดงขอบแดง นะครับลงยาจีวรเหลืองนี่เป็น เหรียญรวยเงินล้านนะครับลงยาแดงลงยาร้อนทั้งเหรียญนะ ดูครับลงยาร้อนความพิเศษของยาร้อนเนี่ยจะติดทนนานกว่ายาลงยาทั่วไปก็คือจะเป็นลงยาเย็นนะที่ลงยาทั่วไป นี่จมูกโด่งคมชัดครับลงยาแดงอันนี้มีอยู่1เหรียญเดียว นะครับลงยาแดงทั้งเหรียญมีอยู่เหรียญเดียว โอ้โหดู เป็นเหรียญนั่งพานรวยเงินล้านนะครับ สุดจัดครับสวยมากดูไก่ครับ มีไก่สองฝั่งนั่งพานด้านล่าง จะเขียนคำว่ารวยเงินล้านนะฮะ นี่ด้านบนก็จะเป็นองค์พระพุทธ ข้างหลวงพ่อจะเขียนคำว่าหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะฮะ ด้านข้างตรงขอบเนี่ยก็จะเป็นยัน สวยครับมหามงคลจริงๆรุ่นนี้นะฮะซึ่ง มียันทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะ มียันทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะฮะ อ่ะ จบละสำหรับเนื้อเงินลงยาแดงมาดูกล่องฟ้านะครับกล่องเล็กเนี่ยจะเป็นเนื้อเงินส่วนกล่องใหญ่จะเป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำ นะครับขนาดกล่องจะแตกต่างกัน เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูหมดนั่นแหละ อ่ะ กล่องฟ้าเนี่ยผมแกะมาแล้วเหรียญหนึ่ง นะครับแกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้ แกะออกมาแล้วเหรียญหนึ่ง เป็นเนื้อเงินกล่องฟ้าจะเป็นแบบไหนมาดูกัน โอ้โหด้านหลังขาวจั๊วะ ผมชอบมากเนื้อเงินผิวแบบนี้นะ นี่เลขโค้ดจะตอกอยู่ด้านซ้ายแต่เมื่อกี้ยาแดงจะตอกอยู่ด้านขวานะ เลข14 1422นะครับ1422นี่อ่ะ ดูด้านหน้าครับ ปั๊บโอ้โห เนื้อเงินลงยาฟ้าขอบแดงครับนี่ใครชอบนะติดต่อมาเลยผมมีอยู่4องค์นะ สามารถแบ่งปันให้ได้นะครับเป็นเนื้อเงินแท้นะครับเป็นเนื้อเงินแท้ โอ้โหมีอยู่4องค์นะครับซีลเดิมยังไม่แกะก็มีหรือใครชอบองค์นี้ก็สอบถามมาได้นะฮะ นี่ครับเหรียญนั่งพานหลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกามโอครับตอนนี้อยู่แค่หลักพันเท่านั้น เนื้อเงิน รายการจองนะครับจองไว้ตั้งแต่ปี63เพิ่งได้พระเมื่อเดือนที่แล้วนะครับเกือบครบ1ปีน่าจะประมาณ10กว่าเดือนกว่าจะได้พระมานะครับ10กว่าเดือนกว่าจะได้พระมาสำหรับกองนี้ที่ผมจองไว้อ้าวต่อไปเรามาดูงานหน้ากากทองคำดีกว่า กล่องแดง กล่องแดงเนี่ยผมแกะไว้แล้ว นะฮะกล่องแดงผมแกะไว้แล้วอ่ะ มาดูกล่องม่วงดีกว่าอ่ะกล่องม่วง กล่องม่วงรายการที่6นะฮะรายการที่6แกะมั่ง อันนี้แกะสดๆเลยยังไม่ได้แกะนะกล่องม่วง โอ้โหเหรียญหลุดเป็นไรไหมเนี่ย เหรียญหลุดซองนะฮะเหรียญหลุดซองครับท่านผู้ชม ต้องมาลุ้นกันเป็นหน้ากากทองคำด้วยนะเหรียญแตกซองใส่มาไม่ดีเลยนะ เลข152นะครับ ผลรวม8ดูด้านหน้าโอ้โห เป็นเนื้อเงินลงยาม่วงหน้ากากทองคำครับมาลุ้นจมูกบี้หรือเปล่า โอ้ยจมูกยังร้อยอยู่นะ จมูกร้อยนะครับมาดูส่วนอื่นอันนี้เป็นงานหน้ากากทองคำค่อนข้างที่จะบอบบางนะฮะ เดี๋ยวต้องห่อทิชชู่เก็บไว้ดีๆเลย นี่ลงยาม่วงหน้ากากทองคำครับเป็นเหรียญเป็นสียอดนิยมอีกสีหนึ่ง โอ้โหสวยจัดครับ ดูครับงานหน้ากากทองคำแท้นะหน้ากากทองคำแท้นั่งพานรวยเงินล้าน เนื้อเงินลงยาม่วงหน้ากากทองคำครับใครสนใจเนี่ยติดต่อมาได้ครับ นะฮะใครสนใจติดต่อมาได้ครับ นี่รวยพันล้านเนื้อเงินลงยาม่วงได้เหรียญ 20,000 กว่านะครับตอนนี้ยังไม่ถึงนะ ตอนนี้ยังไม่ถึงเท่ากับรวยพันล้านนะครับรวยเงินล้านเนี่ยจะเป็นน้องของรวยพันล้านนะฮะ นี่รวยพันล้านจะออกมาก่อนอ่ะ เผื่อใครชอบนะฮะก็ติดต่อมาใครชอบลงยาม่วงแบบนี้ นะครับลงยาม่วงค่อนข้างที่จะแพงมากนะสำหรับรวยพันล้านนะที่ผ่านมา รวยเงินล้านยังพอจับต้องได้นะครับรีบจับนะก่อนที่ราคามันจะขึ้น กล่องแดงมาดูกล่องแดง ปึ๊บ กล่องแดงก็จะเป็นหน้ากากทองคำเหมือนกันนี่ผมแกะไปแล้วอันนี้ผมแกะไปแล้วผมก็ห่อทิชชู่ไว้อย่างดีเลย นะครับผมห่อทิชชู่ไว้อย่างดีเลย จริงๆควรที่จะห่อทิชชู่มาแบบนี้นะสำหรับผู้สร้างนะครับ ก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนเมื่อกี้นี้เหรียญกระเด็นออกมาถ้าเกิดว่าขนส่งไม่ดีเนี่ยอาจจะพังได้โอ้โห เนื้อเงินลงยาแดงขอบน้ำเงินครับ เนื้อเงินลงยาแดงขอบน้ำเงินครับองค์นี้ นี่สวยมากแต่เสียดายองค์นี้น่าจะมียาเลอะตรงใต้ตานิดนึงนะครับยาเขียวแต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรมาก นะครับน่าจะเป็นยาไก่เนี่ยไปเลอะตรงหน้ากากนิดนึงนะฮะ น่าจะหาอะไรทำความสะอาดได้อยู่นะผมว่า แต่ปล่อยไว้ก่อนปล่อยไว้งี้แหละไม่อยากไปแตะต้องเขา โอ้โห ดูครับดูงานพิมพ์ สวยจริงครับรวยเงินล้านนะต้องขอบอกเลยว่ารุ่นนี้สวย เป็นงานลงยาร้อนนะครับสำหรับรายการเนื้อเงิน นี่คุยพื้นลงยาแดงสวยๆงานหน้ากากทองคำ ขอบน้ำเงิน นี่ บัวด้านบนแดง กับองค์พระพุทธ ด้านหลังเนื้อเงินขาวจั๊วะ เหมือนเดิม เลขโค้ด24นะครับเลขโค้ด24เลขสวยมากเหรียญนี้ อันนี้เป็นวันเกิดแอดมินเลยเป็นวันเกิดผมเลยนะเลข24นี้ต้องเก็บไว้ใช้เอง อ่ะ ก็วางโชว์ไว้ก่อนแล้วกันอ่ะวางโชว์กัน ก็จะมีอะไรอีกนะ ก็จะมีกล่องฟ้ากับกล่องเหลืองนะที่ยังไม่ได้แกะนะฮะเดี๋ยวจะแกะให้ดูเลยแล้วกัน อ่ะกล่องฟ้า เป็นงานหน้ากากทองคำเหมือนกันนะฮะ จริงๆก็อยากเก็บเอาไว้ปล่อยซีนเดิมนั่นแหละแต่ว่า ต้องขอแกะดูก่อนเพราะว่ากลัวจมูกมันไม่ดี กลัวจมูกบี้โอ้โห เป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำลงยาฟ้าทั้งเหรียญนะครับ เป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำลงยาฟ้าทั้งเหรียญนะครับ มาเช็คจมูกกันหน้ากากทองคำเนี่ยเป็นห่วงหน้ากากมาก ก็เลยต้องแกะใครจะเอาเนี่ยผมต้องแกะก่อนแกะขายแกะเช็คคุณภาพก่อน นะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวเกิดหน้ากากบุ๊บหน้ากากทองมันบุบมันบี้ไปเนี่ยมันจะมีปัญหานะ แต่เนื้อเงินเนี่ยไม่ต้องห่วงครับเนื้อเงินมันแข็งอยู่ สามารถเอาซีลเดิมไปได้สำหรับยาฟ้าเลข247 247นะครับเนื้อเงินยาฟ้าหน้ากากทองคำ นี่ เนื้อเงินยาฟ้าหน้ากากทองคำแท้ อ่ะวางไว้ก่อน ต่อไปกล่องเหลือง กล่องเหลืองรายการที่เท่าไหร่ไม่แน่ใจเหมือนกัน นะฮะกล่องเหลือง กล่องเหลืองกล่องใหญ่นะครับเป็นหน้ากากทองคำ กล่องเหลืองถ้าจำไม่ผิดผมว่าน่าจะเป็น หน้ากากทองคำลายธงชาติหรือเปล่านะ โอ้ยขาวจั๊วะนะฮะขาวจั๊วะชอบมาก อ่ะมาดูด้านหน้า โอ้โหจริงๆด้วยครับ เป็นหน้ากากทองคำลายธงชาติครับ นะครับหน้ากากทองคำลายธงชาติ จะมีขนกล่องเหลืองๆนะติดเต็มซองเลย ฮะ ดีไม่โดนพระนะพระอยู่ข้างในดู นี่จมูกสวยถือว่าโชคดีนะได้มา 3-4 องค์ 5 องค์เนี่ย จมูกดีทุกองค์นะครับสำหรับรายการหน้ากากทองคำ นี่นะฮะสวย เนื้อเงินหน้ากากทองคำลงยาธงชาติครับ นี่ลงยาพื้นแดง ลงยาธงชาตินะครับ บัวน้ำเงินด้านบน เลขโค้ด821นะฮะเลขโค้ด821โอ้สวยจริง สวยจริงสวยจริง มีอะไรที่ยังไม่ได้แกะอีกเอากล่องน้ำเงินเอากล่องน้ำเงินคืออะไรครับเนี่ย เอากล่องน้ำเงิน กล่องน้ำเงินน่าจะเป็นลงยาน้ำเงินนะใช่ไหมทุกคน น่าจะเป็นลงยาน้ำเงินนะฮะ น้ำเงินน่ะมีอยู่ประมาณนี้นะครับใครชอบเหรียญไหนก็ทักมาได้ นะฮะใครชอบเหรียญไหนก็ทักมาได้ปึ๊บ ใครงบน้อยก็เก็บ รวยพันล้านเนื้อเงินไปก่อนนะครับเนื้อเงินไม่ต้องเอาหน้ากากทองคำหน้ากากทองคำค่อนข้างที่จะมีราคาสูงกว่ากันประมาณ3เท่า 3-4 เท่าเลยดีกว่า เลข272โอ้เลขสวยเลขหับเงินหับทองครับนะครับผลรวมซ้ายขวา9หน้า9หลังด้วยนะครับเนี่ย7บวก2เป็น9 7บวก2เป็น9 9หน้า9หลังนะฮะ โอ้โห สวยสวยสวยครับสวยครับเหรียญนี้ครับ จมูกร้อยครับ เนื้อเงินลงยาน้ำเงินขอบแดงครับเนื้อเงินลงยาน้ำเงินขอบแดงครับ ที่เป็นลายๆนี่คือเป็นซองนะครับซองด้านนอกนะฮะ นะครับ โอ้โหสวยมากครับดู เปรียบเทียบอันนี้ลงยาน้ำเงินขอบแดงอันนี้ลงยาแดงขอบน้ำเงินนะ2เหรียญ นี่แล้วก็ลงยาธงชาติ นะฮะลงยาธงชาติสวยจริง บอกเลยไม่มีแล้วจะเสียใจครับนั่งพาน นะครับนั่งพานอันดับต้นๆของประเทศครับรวยเงินล้านนี่รุ่นนี้ต้องมี นะฮะดูหน้ากากทองคำครับมีอยู่เท่านี้นะฮะหน้ากากทองคำของผม ยาม่วงเนี่ยผมมีอยู่2องค์ส่วนอันนี้จะมีอย่างละ1องค์ นะครับยาฟ้ายาแดงยาน้ำเงินเนี่ยก็จะมีอย่างละ1องค์ยาธงชาติมีอย่างละ1องค์ยาม่วงมีอยู่2ส่วนองค์นี้นะครับใครอยากได้นะ ยาฟ้านะครับเนื้อเงินลงยาฟ้าขอบแดงอันนี้เป็นเนื้อเงินลงยาฟ้าขอบแดงนะครับกล่องฟ้าเนี่ยกล่องฟ้าแบบนี้ผมเหลืออยู่ ที่ยังไม่แกะเหลืออยู่3องค์นะครับที่ยังไม่แกะเหลืออยู่3องค์ อันนี้แกะแล้ว1องค์ นะฮะนี่หน้ากากทองคำลงยาม่วงนี่มีอยู่อีก1องค์ที่ยังไม่ได้แกะนะครับมีอยู่1องค์ที่ยังไม่แกะถ้าใครอยากได้ ทักมาได้นะครับที่ยังไม่แกะ อ่ะ สำหรับวันนี้นะครับช่องเปิดเลนส่องพระนะครับก็ ต้องขอลาไปก่อนนะครับฝากกด ติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะพี่นะครับจะได้มีพระใหม่ๆเข้ามานะครับแนะนำกันอีกทีสำหรับคนที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ด้านใต้คลิปก็จะทิ้งเบอร์ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ